สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้กลับมาพบกับสาวภูพานนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเข้าชูช่องสาวภูพานพารวยนะคะ กะสวัสดี วันขึ้นปีใหม่ไทยเนาะค่ะพี่น้องคะเทศกาลสงกรานต์นะคะ กะขาดหายไปหนึ่งวันเนาะค่ะพี่น้องคะสาวภูพานบ่ได้มาลงคลิปนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ถามหาเนาะค่ะก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เอาพี่น้องคะ ปีใหม่ไทยเนาะค่ะสงกรานต์ไทยนะคะกะให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะคะ ลำล่ำรวยๆเนาะค่ะ อยู่ดีมีแฮงนะคะ ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชครัฐบาลไทยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ในคลิปนี้ก็มีแนวทางของรัชนกมีโชคเนาะค่ะพี่น้องคะสามตัวนะคะ แล้วก็ของคนอ้อนะคะแอดอ้อเนาะค่ะ สองตัวหางเดียวแล้วก็เลขล่าง แล้วก็อีกแนวทางหนึ่งก็จะเป็นหวยรัฐบาลนะคะ เลขท้ายเนาะค่ะมีอยู่สี่แนวทางนะคะในงวดนี้เนาะค่ะ ที่จะมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะคะ ตอนนี้สาวภูพานกะอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะพี่น้องคะอยู่ ที่ภูพานเนาะค่ะกลับมาเยี่ยมบ้านนะคะพี่น้องคะมาเยี่ยม พ่อเยี่ยมแม่เนาะค่ะมาเติมพลังนะคะ กะสาวภูพานกับบ่ได้อัดคลิปลงนะคะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะค่ะกะ อยู่ในช่วงระหว่างการเดินทางแล้วก็มาถึงบ้านก็จะชุกละหุกนิดนึงนะคะ ในคลิปนี้นะคะสาวภูพานกะ รวบรวมคลิปนะคะพยายาม เอาแนวทาง ที่ยังไม่ทันได้ลงเนาะค่ะเอามา ให้พี่น้อง เอฟ ซี ในคลิปนี้นะคะก็จะมีอยู่สี่ แนวทางนำกันนะคะที่ มันก็จะใกล้เลขออกแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮากะ เบิ่งไปนะคะพี่น้องค่ะว่ามันจะมีจากคลิปนะคะก็คือว่า ฝ่าวฝ่าวเอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องได้ เบิ่งเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเอาเข้าไปเบิ่งแนวทางแรกกันเลยนะคะ ของเลขสองตัวล่างนะคะเป็นหวยซองเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาไปเบิ่งกันเลยค่ะ มาค่ะพี่น้องคะเรามาเริ่มต้นที่ ตัวเดียวนะคะเลขล่างเนาะค่ะสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ งวดนี้เพิ่นให้มาที่เก้าสองล่างนะคะตัวเดียวเนาะค่ะวิ่งตัวเดียวคือ เก้านะคะ เอาค่ะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่มักชอบตรงอกตรงใจค่ะเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะในงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ เป็นเลขซองประกันห้าพันนะคะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะมีแนวทาง เลขตรงกันนะคะ ทั้งสี่ใบเลยเนาะค่ะพี่น้องคะทั้งสี่แนวทางนะคะ ที่ สาวภูพานเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี คือได้เลขตรงกันเลยนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านได้เลยเนาะค่ะ เขามาเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะคะ ทุกคลิปที่สาวภูพานเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง กะเพื่อให้เอาไปเป็นแนวทางในงวดวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ เอาพี่น้องคะเฮามาต่อใบที่สองกันเลยนะคะ หวยรัฐบาลเนาะค่ะ เลขท้ายสองตัวนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ งวดนี้เพิ่นให้มาสองเก้าเนาะค่ะพี่น้องคะ ถ้ามักถ้าชอบก็ลองเอาไป ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเบิ่งเนาะค่ะก็อย่าลืมกลับโตนำนะคะ สองเก้าเก้าสองเนาะค่ะ ถ้ามีทุนหลายพี่น้อง เอฟ ซี ก็อย่าลืมติดข้างบนนำนะคะ งวดนี้เพิ่นให้มาเลขสอง ตัวท้ายเนาะค่ะ ก็คือเลขท้ายสองตัว สองเก้านะคะ นี่ก็เป็นเลขตรงกันกับใบ ที่ผ่านมานะคะ เป็นเลขล่างเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ได้ยินเสียงนะคะ อาจจะมีเสียง จิ้งหรีดหรือว่าเสียง หมาเห่าเนาะค่ะ พี่น้องคะ นี่ก็เป็นเสียง อยู่ต่างจังหวัดนะคะ กับ เป็นเอฟเฟกต์เป็น ธรรมชาติเลยค่ะ พี่น้องคะ เอากะ ไปเบิ่งแนวทางต่อไปกันเลยเนาะค่ะ แนวทางของแอดออเนาะค่ะ พี่น้องคะงวดวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ เม็ดเดียวรวยเพิ่นให้มาก็คือสองเก้านะคะ ตรงกันเป็นใบที่สามแล้วนะคะ สองเก้าเก้าสอง สาวภูพานกะเอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง เอาไปเบิ่ง เพียงให้เอาไปเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ก็เอาไปพิจารณากันเบิ่งแนวทางที่เพิ่นให้มานะคะ เพิ่นให้ตรงกันที่ สองเก้าเก้าสองเนาะค่ะ เป็นเลขตัวเดียวกันนะคะ สามสำนักสามเจ้าให้กันโตให้ตรงกันที่สองเก้าเก้าสองแล้วเนาะค่ะ พี่น้องคะ งวดนี้ก็ ถ้ามักถ้าชอบก็ลองเอาไปติดไว้เบิ่งเนาะค่ะ เพื่อว่าออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหรือว่า สองตัวบนนะคะ ก็จะได้บ่พลาดเนาะค่ะ พี่น้องคะถ้าหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้นะคะ เอาพี่น้องคะเราไปต่อกันที่แนวทางของรัชนกมีโชคเนาะค่ะบนงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เพิ่นก็ให้เด่นมาที่สองเนาะค่ะ วิ่งรูดสองนะคะ สองตัวเพิ่นจับมาให้เน้นๆก็คือสองเก้านะคะ พี่น้องคะ สามตัวงวดนี้เพิ่นจับมาให้ก็คือสี่สองเก้านี่ก็เป็นแนวทางที่สาวภูพานเอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะคะ มื้อนี้สาวภูพานอัดคลิปนะคะ วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คลิปนี้ก็จะไปออกอากาศหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมก็จะเป็นเช้าวันที่ สิบห้า เนาะค่ะพี่น้องคะ เอาค่ะก็เอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ ถ้าหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้นะคะ สี่สองเก้า หรือว่าสองเก้าเนาะค่ะ วิ่งรูดสองนะคะ ทุกคลิปที่สาวภูพานเอามาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี นะคะก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ เอาไปเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ พี่น้องคะ เอาค่ะแคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ไปเที่ยวใส่กันแน่เนาะค่ะ คอมเมนต์บอกสาวภูพานในเด้อค่ะ ไปเล่นน้ำสงกรานต์ค่ะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนปลอดภัยเนาะค่ะ เล่นกันอย่างสนุกสนานนะคะ เทศกาลสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทยเนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะคะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะค่ะ ขอให้พี่น้องมีความสุขในเทศกาลสงกรานต์และก็มีโชคมีลาภก้อนใหญ่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ให้ได้ถูกหวยนะคะ ในงวดนี้เนาะค่ะ ให้ได้เงินมีกินมีใช้เนาะค่ะ ให้ได้เงินเที่ยวเล่นสงกรานต์นะคะ พี่น้องคะ หรือว่าเติมน้ำมันค่ะรถกลับบ้านเนาะค่ะ พี่น้องคะ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ